สวัสดีครับ วันนี้มาพูดเรื่องกบหรือคางคกนะครับ เป็นเรื่องที่ดูเหมือนตัดสินใจง่าย แต่เชื่อไหมว่ามีการเมืองของการตีความทางโบราณคดีร่วมอยู่ด้วย จีนกับเวียดนามแข่งกันเป็นต้นกำเนิดการผลิตกลองมโหระทึก ในจีนมีวัฒนธรรมเทียนกำหนดอายุราว 800 ถึง 100 ปีก่อนคริสตศักราช ตั้งอยู่ในมณฑลยูนนานทำกลองมโหระทึกเหมือนกัน แต่ซับซ้อนมาก โดยเฉพาะการประดับตกแต่งบนหน้ากลอง ชนิดที่ตีกลองไม่ได้ และมีประติมากรรมขนาดเล็กเต็มหน้ากลองไปหมด ส่วนเวียดนามมีวัฒนธรรมดงชนก่อนคริสตศักราชถึงคศ 100 ปี หรืออาจจะหลังจากนั้น ต่างฝ่ายต่างมีความเชื่อของตน และคิดว่าตนเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมนี้ จึงทำให้มีการตีความสัญลักษณ์บนหน้ากลองแตกต่างกันบ้าง และเหมือนกันบ้าง ที่สำคัญคือกบหรือคางคกประดับบนหน้ากลองมโหระทึก โดยความแตกต่างระหว่างนักโบราณคดีจีนและเวียดนาม จีนนั้นมีความเกี่ยวข้องกับข้อมูลประเภทนิทาน ตำนาน และประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ในปัจจุบัน มากกว่าจะเป็นสัญลักษณ์ตัวสัตว์ นักโบราณคดีจีนนั้นมองว่าเป็นกบ เพราะว่าไปสอดคล้องกับประเพณีขอฝน หรือประเพณีการบูชากบของชาวเย่ที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของจีน นอกจากนี้นักโบราณคดีจีนยังมีหลักฐานอื่นขึ้นมาประกอบอีก ก็คือจดหมายเหตุในราชวงศ์ถัง โดยมีเรื่องเล่าว่ากบตัวหนึ่งถูกตามจับทำให้มันหนีลงไปในรู ซึ่งเป็นรูที่นำไปสู่หลุมฝังศพของหัวหน้าเผ่า ซึ่งภายหลังหลุมฝังศพนี้มีกองสำริดอยู่ใบหนึ่งที่ฉาบเคลือบด้วยสนิมสีเขียว และมีกบอยู่บนนั้นด้วย ในขณะที่นักโบราณคดีเวียดนามบางคนเห็นด้วยว่าเป็นกบ แต่ก็มีคนอีกจำนวนมากเชื่อว่าสัตว์ที่ว่านี้เป็นคางคก เพราะว่าในเวียดนามมีนิทานเรื่องหนึ่งที่แพร่หลายมาก ชื่อว่าปู่คางคกบุกสวรรค์ มีเรื่องเล่าว่าการละครั้งหนึ่ง ได้เกิดความแห้งแล้งขึ้นบนโลก พืชพันธุ์และสัตว์ตายไปเป็นจำนวนมาก ในสระน้ำเหือดแห้งแห่งหนึ่ง มีคางคกน่ารังเกียจ ได้ตัดสินใจเดินทางไปพบราชาแห่งสวรรค์ ระหว่างทางคางคกได้พบเพื่อนร่วมทาง ได้แก่ปู หมี เสือ ผึ้ง และหมาจิ้งจอก เมื่อพวกมันได้ไปถึงสวรรค์ คางคกได้มองเห็นกลองใบใหญ่ จากนั้นคางคกได้บอกเพื่อนของเขาว่า ปู เจ้าเข้าไปในไหที่ใส่น้ำ ผึ้งจงอยู่หลังประตู หมาจิ้งจอก หมีและเสือให้ซ่อนอยู่ด้านหลังประตู จากนั้นคางคกได้เอาไม้ตีกลองสามครั้งดังสนั่น ราชาแห่งสวรรค์รู้สึกโกรธมาก เมื่อเห็นคางคกผู้กล้าหาญทำเสียงดังบนสวรรค์ และได้สั่งให้ไก่มาฆ่าคางคก แต่คางคกได้เรียกให้หมาจิ้งจอกมาช่วย จากนั้นราชาได้สั่งให้หมาสวรรค์มาปราบหมาจิ้งจอก หมาสวรรค์มาใกล้กับประตู หมีได้โผล่ออกมาและฆ่าหมาทิ้งเสีย ราชาโกรธมากจึงได้เรียกให้สายเจ้าแห่งสายฟ้ามาฆ่าหมี ทันใดนั้นเทพเจ้าแห่งสายฟ้า ได้ถูกฝูงผึ้งที่ซ่อนอยู่หลังประตูต่อยเอา ร้องไห้เจ็บปวด เทพเจ้าแห่งสายฟ้ากระโดดหนีลงไปในไหน้ำ ลงไปในไหใส่น้ำ ทันใดนั้นปูที่ซ่อนอยู่ในไหก็เอาก้ามหนีบเทพเจ้าแห่งสายฟ้า ทำให้เทพเจ้าแห่งสายฟ้าต้องกระโดดออกมา แล้วก็ต้องเจอกับเสือที่โผล่ออกมาต่อสู้ด้วย หยุด หยุด ราชาแห่งสวรรค์ขอร้อง ปู่คางคกบอกเพื่อนของเจ้า และเสือช่วยหยุดทำร้ายเทพเจ้าแห่งสายฟ้าทีเถอะ เสือจึงหยุดทำร้ายเทพเจ้าแห่งสายฟ้า เมื่อเห็นว่าไม่อาจชนะคางคกและเพื่อนๆได้ ในที่สุดราชาแห่งสวรรค์จึงยอมต่อคางคก พระองค์ท่าน ฝนไม่ตกบนโลกมาช้านาน ปู่คางคกพูด ถ้าหากความแห้งแล้งยังดำเนินต่อไป สิ่งมีชีวิตบนโลกจะตายหมด พวกเราจึงต้องการฝนสักครั้งเพื่อค้ำจุนชีวิตของพวกเราทั้งมวล ราชาแห่งสวรรค์ก็เกรงว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกอาจจะเกิดการปฏิวัติ ถ้าหากสัตว์ทั้งปวงไม่ได้รับน้ำฝน ดังนั้นราชาจึงได้ตรัสกับคางคกด้วยความนุ่มนวลว่า ปู่คางคก กลับไปบ้านเสีย และฝนจะตกสู่โลกในทันใด แต่ก่อนที่คางคกและเพื่อนจะจากไป ราชาแห่งสวรรค์ได้พูดว่า ปู่คางคก ในกาลข้างหน้าเมื่อเจ้าต้องการฝน พวกเจ้าไม่ต้องมาที่สวรรค์อีก เพียงแต่ปู่คางคกส่งเสียงร้อง ข้าจะรู้ และข้าจะปล่อยฝนลงไปสู่โลกมนุษย์ เมื่อปู่คางคกกลับไปถึงโลก ฝนก็ได้ตกลงในทุกที่ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ปู่คางคกส่งเสียงร้อง ฝนก็ตกลงในทันใด จากนิทานข้างต้นนี้ และยังมีความแพร่หลายอยู่ในสังคมเวียดนาม จนถึงทุกวันนี้ ทำให้นักปราชญ์ทางโบราณคดีเวียดนามตีความว่าควรเป็นคางคกมากกว่าเป็นกบ ซึ่งประเด็นสำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่ว่า ถ้าหากเป็นคางคกนั้นก็หมายความว่ากลองมโหระทึกนั้น เป็นมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมของชาวเวียดนามนั่นเอง ในภาคอีสานของไทยเราก็มีตำนานพญาคังคาก เรื่องพญาคังคากเป็นที่มาของบุญบั้งไฟ จึงทำให้จังหวัดยโสธรทำพิพิธภัณฑ์พญาคังคากขึ้นมา ซึ่งนับว่าเป็นที่น่าชื่นชมมาก เมื่ออ่านเรื่องพญาคังคากจะพบว่าเนื้อเรื่องบางส่วนจะคล้ายกับเรื่องปู่คางคก และที่คล้ายคลึงกันอาจเป็นเหตุผลมาจากการเคลื่อนย้ายของกลุ่มตระกูลไทกับออสโตรเอเชียติกที่มีปฏิสัมพันธ์กันมาช้านานนั่นเอง